10 เซเลบสาวแซ่บอวด bikini ตัวเก่งทะลุองศาร้อน แฟชั่นไอคอนสุด sexy แพร vatanika ปัทมสิงห์ ณ อยุธยา ที่มักจะมีภาพสุด sexy มาสร้างความแซ่บได้ตลอด แป้ง พลอยวาริน ทรงปกรณ์ ที่มักจะอวดภาพ sexy ให้ได้ชมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเป็นประจำ ตามติดเทรนด์แฟชั่นมาติดๆสำหรับเซเลบสาวสวยหุ่นดี เบอร์ดี้ ปาวา นาคาไสย เอ่ย ธัญวรรณ เทพหัสดิน ณ อยุธยา ที่ปกติจะมาในลุคสาวหวาน แต่ซัมเมอร์นี้เธอขอเปลี่ยนลุคสุดร้อนแรง จินนี่ เคริกา โชติวิจิตร ฤดูร้อนปีนี้ก็ไม่ทำให้ใครผิดหวัง เพราะร้อนนี้เจ้าตัวสลัดชุดสุดหรูมาสวมชุดว่ายน้ำสีขาวโพลนอวดผิวขาวผ่อง โบ มนริสา ลีนุตพงศ์ ทำเอาต้องซูมกันตาแตกเลยทีเดียว เมื่อเธอขอท้าลมร้อนด้วยชุดทูพีซคอลเลกชันหลุยส์วิกตอง อวดซิกแพคที่ปั้นมาอย่างดี ดูกี่ทีก็ sexy แทบละลาย เอ เบญจวรรณ เบอร์แมน สาวเอ จัดชุดวันพีซสีขาวแสน sexy อวดเอวคอด พร้อมด้วยการโพสท่าเลิศๆ เซเลบริตี้สาวร่างเล็กพริกขี้หนู ปอน หฤทัย ชายัน ณ อยุธยา ที่มีดีกรีความแซ่บไม่แพ้ใคร คุณแม่ลูกสามหุ่นเสีย ส้ม ชนัดดา พิทยศิริ แม้อายุอานามจะเข้าสู่เลข 5 แล้ว แต่ก็ยังคงดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี แนตตี้ นาตาชา จุลานนท์ ไฮโซและเน็ตไอดอลชื่อดัง ที่ซัมเมอร์นี้ก็อดไม่ได้ที่จะลุกขึ้นมาคว้าชุดเสื้อผ้าน้อยชิ้น มาใส่เพื่ออวดผิวขาวๆ